เธอสงสัยเหมือนฉันไหมว่าทำไมอ่ะคนไทยถึงแบบโดนหลอกขายของนะ โดนหลอกกัน บ่อยจังเลยเธอแล้วก็มีข่าวมาเรื่อยๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทองไม่ว่าจะเป็นกล่องสุ่มนะโดนหลอกโดนหลอกขายกล่องสุ่มโดนหลอกอ่าขายทองนะคะแล้วก็แบบไม่ส่งทองให้นะคะแล้วก็ล่าสุดก็โดนโดนหลอกขายทองไม่มีเปอร์เซ็นต์นะคะพอเอาทองไปขายนะคะอีที่อื่นเขาก็ไม่รับซื้อนะคะเขาหาว่าแบบไม่มีเปอร์เซ็นต์ทองนะคะเธอสงสัยไหมว่าทำไมทำไมคนไทยแบบว่า เจอเรื่องเนี้ยแบบเนี้ยตลอดเลยค่ะแต่ก็ยังมีต่อไปเรื่อยๆนะคะ นะถ้าเป็นถ้าถามฉันนะฉันจะคิดว่า มันก็เกิดจากความโลภอะค่ะประมาณว่าแบบ อะไรที่แบบว่ามัน มันดูกำไรเห็นเห็นน่ะเออประมาณว่ากำไรเห็นเห็นน่ะก็รีบคว้าเอาไว้นะคะแล้วก็ดูจากอีการที่คนขายให้อ่ะนะเป็นคนมีชื่อเสียงอะไรอย่างนี้ค่ะเออหรือว่าเป็นคนที่แบบว่าชอบช่วยเหลือคนอื่นทำคอนเทนต์ช่วยเหลือคนอื่นนั่นนี่นู่นนะคะหรือว่าแบบภายนอกดูรวยดูอวดของดูอะไรอย่างนี้ค่ะเออประมาณว่าเนี่ยเขารวยขนาดนี้เขาคงไม่แบบเขาคงไม่โกงเราหรอกค่ะ <laughs> นะแต่ฉันจะบอกว่าอีอีอีพวกแบบนี้แหละค่ะนะอีพวกแบบนี้แหละนะมันใช้ชื่อเสียงใช้ความน่าเชื่อถือนะคะนี่แหละ ตัวเนี่ยที่ต้องระวังเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะอย่างอย่างตัวฉันเองอ่ะฉันจะคิดเลยเอาไว้ก่อนเลยว่านะอย่างตัวฉันเองฉันจะจะคิดเอาไว้ก่อนเลยว่า เงินมีค่านะจ๊ะเงินมีค่า เพราะเงินเป็นของหายากนะคะขีดเส้นใต้เงินมีค่าเพราะเงินเป็นของหายากถ้าเมื่อไหร่นะ เงินเป็นของหาง่ายเงินจะกลายเป็นของที่ไม่มีค่านะคะเมื่อไหร่ก็ตามนะจะดูพวกใบไม้เปลือกหอยอะไรค่ะ นะมันหาง่ายค่ะมันจะไม่มีค่าแต่เงินมันมีค่าเพราะว่าเงินมันต้องหายากเธอเงินมันต้องหายากนะถึงไม่ยากก็ต้องไม่ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อไหร่ที่ที่มีใครมาชวนเธอลงทุนหรือว่าเมื่อไหร่ที่มีใครมาชวนเธอไปซื้อของที่มันถูกๆมากๆนะนะแบบคนขายขาดทุนเห็นๆน่ะเธอต้องเอะใจแล้วว่าเอ๊ะทำไมมัน ได้เงินมาง่ายจังเลยเธอมันมีโอกาสที่จะแบบ โดนหลอกสูงอ่ะเธอนะฉันคิดหลักการนี้ค่ะตั้งแต่นู่น ตั้งแต่เกิดมาจนถึงวัยนี้ค่ะสี่สิบกว่าๆค่ะฉันไม่เคยโดนหลอกเลยสักครั้งเดียวนะคะเพราะว่าฉันคิดมาตลอดว่า เงินมีค่าเพราะเงินเป็นของหายากนะคะนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ จะมีคนเพียง สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่รวยนะคะนะนะโลกของความเป็นจริงคือมันจะมีคนแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่รวยนะคะแล้วก็อีก สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะต้องฉลาดมากๆมันต้องพยายามมากๆกว่าที่มันจะรวยได้นะคะนะไม่มีทางหรอกค่ะที่แบบว่า ทำง่ายๆทำเหมือนคนอื่นไม่คิดเยอะไม่คิดซับซ้อนแล้วจะรวยได้นะคะนะ คนรวยได้ก็มีแหละแต่ว่ามันมันไม่ง่ายนะคะแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ